สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนวันนี้ก็จะมานำเสนอกิจกรรม ประจำเดือนกันยายนนะครับ มีอะไรกันบ้างเดี๋ยวเราไปติดตามพร้อมกันเลยนะครับ การนำเสนอครั้งนี้นะครับก็จะนำเสนอกิจกรรมรวดเดียวเลยนะครับสามกิจกรรมนะครับซึ่งจะเกิดขึ้นในอนาคตของ Sea Server นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีกิจกรรมอะไรกันบ้างนะครับ กิจกรรมแรกนะครับก็จะเป็นกิจกรรม Falling Monopoly นะครับ ระยะเวลากิจกรรมก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่แปดกันยายนนะครับถึงวันที่ยี่สิบสองกันยายนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกิจกรรมกันนะครับ ก็เข้ามาที่ไอคอน Event นะครับ แล้วเข้ามาที่ไอคอน กิจกรรม Falling Monopoly นะครับที่เป็นรูปลูกเต๋าตรงนี้นะครับ กดเข้าไปนะครับอ่ามันก็จะเป็นหน้ากระดานอย่างนี้นะครับ ในส่วนของลูกเต๋าเนี่ยนะครับ มันก็จะมีให้ผู้เล่นนะครับโดยทุกๆหกชั่วโมงนะครับ ผู้เล่นก็จะได้รับลูกเต๋าหนึ่งลูกนะครับก็ยังไงอย่าลืม อย่าลืมเข้ามากดรับด้วยนะครับเพราะว่าถ้ามันเต็มห้าแล้วนะครับ เราจะเสียเวลาไปฟรีๆเลยทำให้ ไม่ได้รับลูกเต๋านะครับ เมื่อมีลูกเต๋าก็กดมานะครับอืม อันนี้ก็จะเป็นหน้าตากระดาน Falling นะครับ โดยมันจะมีรายละเอียด บอกนะครับว่า ถ้าเรา ทอยลูกเต๋าให้ Falling ผ่านกระดานหกรอบแล้วเนี่ย เราจะได้รับรางวัลอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะ รางวัลที่จะได้รับนะครับก็ จะมีรอบหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกตามนี้เลยนะครับ อันแรกก็น่าจะรู้อยู่แล้วเป็นของของสุ่ม เอ่อเฮกเกียบูปินนะครับ รอบที่สองก็จะได้ผล ผลสร้างดอกม่วงนะครับ รอบที่สามจะได้เป็นอุปกรณ์สวมใส่นะครับ อะไร เป็นเป็นพอลลิงบินนะครับ พอลลิงมายากลนะ คุณสมบัติของมันนะครับก็ ความเร็วเคลื่อนที่นะครับบวก สามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ พลังโจมตีเวทมนต์บวก สี่สิบห้า นะครับ ส่วนฝากสมุดนะครับจะได้รับ Max เอช พี บวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ C นะครับก็จะเป็น Gold Medal นะห้า No Run Card นะครับหก ก็จะเป็นกล่อง กล่องสุ่ม Headgear นะครับกล่องกล่อง Headgear Box เดือนเก้านะครับ อ่าจะได้อะไรนั้นเดี๋ยวเราไปดูกัน ต่อไปนะครับว่ามันคืออะไรที่เราจะได้มานะ วิธีการเล่นก็ง่ายๆนะครับเราก็แค่ กดโยนลูกเต๋าแค่นี้นะ นี่นะครับก็กด หมุนให้ครบ ทั้งหมดหกรอบนะครับแล้วเราก็จะได้รับรางวัลทั้งหมด แล้วก็ตามที่เป็นตารางของพอลลิงสีทองทองเนี่ยเมื่อเราไปลงที่ จุดนั้นแล้วนะครับมันก็จะมีรางวัลพิเศษให้ อ่าเนี่ยนะครับเมื่อผ่านหนึ่งรอบแล้วก็จะได้รับรางวัลมาตามนี้นะครับตามที่มันบอกไว้ เพียงแค่นี้เองนะครับการเล่นกิจกรรม Poring Monopoly ง่ายๆ เท่านี้เองนะครับอย่าลืมมาร่วมกิจกรรมกันนะ กิจกรรมลำดับถัดมานะครับ ก็จะเป็นกิจกรรมวันที่สิบ นะครับ วันที่สิบกันยายนถึงสิบสองกันยายน นะครับจะมีสองกิจกรรมด้วยกันนะครับ โดยชื่อกิจกรรมแรกอ่ะอันนี้ก็เป็นภาษาไทยนะครับเขาเรียกว่าอาจารย์ที่รักส่วนอีกกิจกรรมหนึ่งก็จะเป็นกิจกรรมวันรวมตัวนะครับซึ่งทั้งสองกิจกรรมนี้นะครับ ก็จะเป็นวันกิจกรรมวันเดียวกันนะครับ โดยจะมีข้อกำหนดเล็กน้อยนะสำหรับสองกิจกรรมนี้นะครับ คือเราจะรับ รางวัลกิจกรรม ได้เพียงหนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปรับรางวัลกิจกรรมกันนะครับ สำหรับวันเอ่อสำหรับชื่อกิจกรรมอาจารย์ที่รักแล้วก็ชื่อกิจกรรมวันรวมตัวนะครับ เราก็มารับ เอ่อไอเทมกิจกรรมได้ที่ เอ็น พี ซี เอ่อกลางลานกิจกรรมพอนเทล่านะครับ ก็อย่างที่บอกว่าเราจะรับได้เพียงแค่ หนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับ เราก็คุยกับ เอ็น พี ซี นะครับ อ่าก็จะได้รับ gift box มาแล้วนะครับ อ่าคุยอีกคนหนึ่งนะอ่าก็จะได้รับ gift box มาเหมือนกันนะครับ เนี่ยนะ gift box ภายในก็จะมีของรางวัลมากมายนะครับอ่ะเราก็มาเปิดสุ่มกันนะ กล่องแรกนะครับอ่าก็จะเป็น rune นะครับเป็น star rune นะ เป็นเหรียญ lucky coin แล้วก็เป็นค้อนนะครับ อีกกล่องหนึ่ง ก็จะเป็นเหรียญเซคอนแล้วก็บัตร voucher นะครับ อ่ะอันนี้ก็ เป็นรางวัลจากสองกิจกรรมนะครับ ก็เป็นการแนะนำกิจกรรมเล็กๆน้อยๆนะครับที่จะเกิดขึ้นใน sea เซิร์ฟเวอร์เร็วๆนี้นะครับ แล้วก็กลับมาพบกันใหม่กับการแนะนำกิจกรรมภายในครั้งต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ